สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูไหมค่ะ
สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูไหมเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระเอนะคะ สระเอเป็นสระเสียงยาวนะคะ จะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะเสมอนะคะ สระเอนี้ออกเสียงง่ายนะคะ เราจะไปเรียนรู้ตั้งแต่การประสมสระเอ การสะกดคำสระเอพร้อมความหมาย การอ่านประโยค และปริศนาคำทายนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันนะคะ สระเอเป็นสระเสียงยาวอยู่หน้าพยัญชนะเสมอนะคะ ต่อไปเป็นการประสมสระเอนะคะกอเอเก จอเอเจ ดอเอเด ตอเอเต บอเอเบ ปอเอเป อเอเอ ขอเอเข ชอเอเฉ ทอเอเถ ผอเอเพ ฟอเอเฟ สอเอเส หอเอเห คอเอเค ชอเอเช ซอเอเซ ทอเอเท นอเอเน พอเอเพ ฟอเอเฟ พอเอเพ มอเอเม ยอเอเย รอเอเร ลอเอเล วอเอเว ฮอเอเฮ ต่อไปเป็นการอ่านสะกดคำและความหมายของคำนะคะ เก กอเอเก เกหมายถึงไม่ตรงแนว หรือเฉออกไป หรือยื่นล้ำออกจากแนวนะคะ เช่นขาเก ฟันเกนะคะ ขาเก ขออาขา กอเอเก ขาเกคือขาไม่ตรงนะคะ เจ จอเอเจ เจเป็นอาหารที่ปรุงโดยไม่มีเนื้อสัตว์ และผักต้องห้ามที่มีกลิ่นฉุนบางชนิด เช่นกระเทียม กุ้ยช่าย เป็นต้นนะคะ เข ขอเอเข เขหมายถึงตาเหล่เล็กน้อยนะคะ เราเรียกว่าคนตาเขนะคะ เซ ซอเอเซ เซเป็นอาการที่ทรงตัวไม่อยู่จนโอนเอนไปข้างใดข้างหนึ่ง เช่น เดินเซ เฉ ชอเอเฉ เฉหมายถึงไม่ตรงแนวนะคะ เท ทอเอเท เทเป็นการคว่ำตะแคงหรือเอียงภาชนะ เพื่อให้สิ่งที่อยู่ภายในไหลออกไป หรือหลุดไป หรือร่วงไปนะคะ เช่น เทนมใส่แก้ว เทน้ำชาเป็นต้นนะคะ เห หอเอ เห เหหมายถึงเบนออกไป ออกนอกทาง เช่น เหหัวเรือนะคะ เฮ ฮอเอ เฮ เฮเป็นอาการที่คนจำนวนมากกรูกันไปยังที่เดียวกัน เช่น เฮโล ไปรับของแจกฟรีนะคะ เกเร กอเอเก รอเอเร เกเรหมายถึงมีนิสัยพาล ชอบรังแกเอาเปรียบคนอื่น เฮฮา ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮาเป็นอาการแสดงความครึกครื้นสนุกสนานรื่นเริงนะคะ เทพี ทอเอเท พออีพี เทพีคือผู้หญิงที่ชนะการประกวดความงามนะคะ เช่นเทพีสงกรานต์ค่ะ เทยา ทอเอเท ยออายา เทยา เทยาเป็นการเอียงขวดยาให้ยาไหลออกจากขวดมานะคะ เมรี มอเอเม รออีรี เมรี เมรีเป็นชื่อนางในวรรณคดีเรื่องนาง12 เป็นลูกของนางยักษ์ คนมักเรียกสาวๆที่ขี้เหล้าว่านางเมรีขี้เมานะคะ เวที วอเอเว ทออีที เวที เวทีเป็นที่ที่ยกขึ้นให้สูง ใช้เป็นที่ทำการเล่นละคร หรือการแสดงบนเวที การประกวดบนเวทีนะคะ เวลา วอเอเว ลออาลา เวลา เวลาคือช่วงแห่งความยาวนานที่มีอยู่ เช่น วันเดือนปี ต่อไปเป็นการอ่านประโยคนะคะ มาลีมีตาเข ปูนาขาเก เมธีดูเทพี เทพีเซมาหาดารา ต่อไปเป็นปริศนาคำทายนะคะ พื้นที่ที่ใช้ในการแสดงต่างๆ เราเรียกอะไรคะ ถูกต้องนะคะ เขาเรียกเวทีการแสดงนะคะ ผู้หญิงที่ชนะการประกวดความงามงานสงกรานต์เราเรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องนะคะ เขาเรียกเทพีสงกรานต์นะคะ การแสดงอาการคลึกครื้นสนุกสนานรื่นเริงเราเรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องนะคะ คือการสนุกสนานเฮฮานะคะสำหรับปริศนาคำทายก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เรียนสระเอเสร็จเรียบร้อยแล้ว หวังว่านักเรียนคงเข้าใจเกี่ยวกับสระเอได้นะคะ สรุปสระเอเป็นสระเสียงยาวนะคะ จะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะเสมอ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครูไหมหลังคลิปวิดีโอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ